ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยยังคงเดินหน้าพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านกองทัพอากาศซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญต่อการป้องกันอธิปไตยของชาติ เครื่องบินขับไล่ JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นหัวใจหลักของฝูงบินรบยุคใหม่ของไทย ยังคงได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในอนาคต Gripen คือเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่ออกแบบโดยบริษัทซาบของสวีเดนประเทศไทยได้เริ่มใช้งาน Gripen ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีการจัดหาเข้าประจำการทั้งหมด สิบสอง ลำในรุ่น JAS สามสิบเก้า ซี และ JAS สามสิบเก้า ดี ซึ่งประจำอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้หลากหลาย ทั้งการโจมตีภาคพื้นการป้องกันภัยทางอากาศการลาดตระเวนและการสนับสนุนภารกิจของกองทัพในทุกมิติ ในปี สองพันยี่สิบหก ฝูงบิน Gripen ของไทยยังคงรักษาสภาพความพร้อมรบอย่างเต็มที่ โดยกองทัพอากาศได้เน้นเรื่องการบำรุงรักษา การฝึกนักบินและการพัฒนาเทคโนโลยีให้เทียบเท่ากับมาตรฐานสากล หนึ่งในการพัฒนาสำคัญที่เกิดขึ้นในปีนี้คือการอัปเกรดระบบสื่อสารและระบบตรวจจับเป้าหมายให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีการติดตั้งระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ระหว่างเครื่องบิน Gripen กับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินรวมถึงกับระบบเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ระบบ Data Link นี้ทำให้ Gripen สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าการสั่งการโจมตีเป้าหมายร่วมกัน หรือแม้แต่การแบ่งปันข้อมูลระหว่างเครื่องบินด้วยกันแบบทันที เพิ่มความสามารถในการตัดสินใจและตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบอย่างแม่นยำและรวดเร็ว อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบหก คือการฝึกผสมกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และสวีเดน ซึ่ง Gripen ของไทยได้เข้าร่วมในการฝึกปฏิบัติการรบจริง ทั้งในภารกิจโจมตีเป้าหมายการรบกลางอากาศ และการหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้น โดยผลการฝึกพบว่า Gripen ของไทยมีประสิทธิภาพสูงนักบินไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยม และได้รับคำชมจากพันธมิตรในด้านความคล่องตัว ความแม่นยำ และการทำงานร่วมกับระบบของชาติอื่นๆ ในด้านเทคโนโลยี Gripen ของไทยยังคงใช้งานระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมกับอาวุธปล่อยนำวิถีเช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอ ริส ที และอาวุธอากาศสู่พื้นแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่สามารถใช้งานในการต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในระยะประชิด นอกจากเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วในปีนี้ยังมีการศึกษาความเป็นไปได้ในการอัปเกรด Gripen ของไทยไปสู่รุ่นใหม่ที่เรียกว่า JAS สามสิบเก้า อี F หรือที่รู้จักในชื่อ Gripen เอ็น จี ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงที่มีสมรรถนะเหนือกว่าเดิมหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงขึ้น ความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่มากขึ้น ระบบเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่และการรบแบบอัตโนมัติที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าการจัดหา Gripen รุ่นใหม่ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกองทัพอากาศไทย แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าการอัปเกรดไปสู่รุ่นถัดไปจะช่วยยกระดับความสามารถของฝูงบินไทยให้ทัดเทียมกับประเทศผู้นำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นการส่งเสริมความมั่นคงในระยะยาวของชาติอีกด้วย ในด้านความพร้อมของบุคลากรนักบิน Gripen ของไทยได้ผ่านการฝึกอบรมจากประเทศสวีเดน รวมถึงการฝึกในประเทศภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้สามารถใช้งานเครื่องบินอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้กองทัพอากาศยังมีศูนย์ซ่อมบำรุงภายในประเทศ ซึ่งสามารถดำเนินการตรวจสอบซ่อมแซมและบำรุงรักษาระดับลึกได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาการส่งกลับไปยังต่างประเทศ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความเร็วในการซ่อมบำรุง เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ Gripen นั้นแม้จะมีต้นทุนในการดูแลสูงกว่าเครื่องบินแบบเก่า แต่เมื่อเทียบกับขีดความสามารถที่ได้รับกลับมา ถือว่าคุ้มค่าและเหมาะสมกับการใช้งานระยะยาว โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและรวดเร็ว การมีเครื่องบินที่ตอบสนองได้หลากหลายภารกิจจึงเป็นเรื่องจำเป็น ประเทศไทยยังได้รับการสนับสนุนด้านอะไหล่ อาวุธและระบบซอฟต์แวร์จากสวีเดนอย่างต่อเนื่อง ทำให้มั่นใจได้ว่า Gripen ของไทยจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไปอีกหลายปีข้างหน้า และหากมีการจัดหาเครื่องใหม่เพิ่มเติม ก็จะสามารถบูรณาการเข้ากับระบบเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ Gripen คือความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินระยะสั้นหรือถนน ซึ่งมีประโยชน์ในกรณีฉุกเฉินหรือในภาวะสงครามที่ฐานบินหลักอาจไม่สามารถใช้งานได้ เทคโนโลยีและการออกแบบของ Gripen ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ในภาพรวม Gripen ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบหก นี้ที่การเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงของภูมิภาคกำลังเข้มข้น ไทยจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่พร้อมและมีศักยภาพสูง เพื่อปกป้องอธิปไตยป้องกันภัยคุกคามและเสริมสร้างบทบาทในเวทีนานาชาติ ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของ Gripen เครื่องบินขับไล่แห่งกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงแสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพที่น่าภาคภูมิใจ หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ